ฮันแน่สวัสดีทุกคนนะคะ PUBG Mobile มีสกาใหม่มาให้เราจัดอีกแล้วนะคะ พร้อมชุดกลลวงปับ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  <laughs> นะคะ ชุดสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปืนสวยมากบอกเลย แล้วก็ได้ไม่ยากด้วยนะ แต่ก็ได้อยู่ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าจะแจ่มขนาดไหนสู้น้องพิงได้หรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ
โอ้โหปืน อันนี้ก็ปืนเหมือนกันนะคะทุกคน รางวัล โอ้โหอุ้ยอันนี้เห็นเห็นเห็นสตรีมเมอร์ท่านอื่นเขาจัดอยู่นะอันเนี้ยโอ้โหชุดสวยนะ เฮ้ย เลิศอ่ะเลิศอ่ะเลิศอ่ะ เครื่องร้อนเขาสวยมากเลยเธอ เธอ ว้าว เต็มคาราเบลเลยอ่ะ มีท่าเต้นด้วย นี่ ชัด นี่ กรุบกริบนี่เป็นไง โอ้โหท่าเต้นเขา เออ สวยนะ อือหืออ่า แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้นี่เลย เป็นสกานะคะ เห็นคนอยากได้เยอะมากเลยนะ อ่า อันนี้ก็คือแบบเวลแบบเลเวลสูงสุดนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะพุสกาสวยอะ แต่เผอิญว่าเรานะคะ ปกติเล่นเกมเนี่ยไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบใช้นะ ไม่ค่อยได้ใช้สกานะ ใช้ เอ็ม โฟร์ กับ เอ็ม เจ็ด แล้วก็ เอ เค นะคะ เออ จะใส่แล้วนะคะ อ่า นี่มานี่ด้วย มาพร้อมกับ ยู ซี นะคะทุกคน นี่น่ารักกุ๊กกิ๊กก็จัดได้นะ เดี๋ยวหนูจัดไปหนึ่งสิบ ยู ซี ค่ะจะขออนุญาตจัดไปสิบ ยู ซี วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยนะ เออ